การรีดกางเกงยีนไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่ารีดกางเกงยีนที่ย้วยไปแล้วนี่สิคะ ยากกว่าค่ะ มาเริ่มรีดกันเลยค่ะ มินเริ่มรีดจากส่วนที่เป็นกระเป๋าก่อนค่ะ ให้ใช้วิธีการรีดแบบนี้ หลังจากนั้นมินจะรีดด้านที่เล็กที่สุด นั่นก็คือช่วงเอวนั่นเองค่ะ แล้วก็รีดด้านใน เนื่องจากว่ากางเกงยีนตัวนี้เป็นกางเกงยีนสีดำค่ะ มินต้องการที่จะถนอมสีไม่อยากให้เขาเก่ามากไปกว่านี้ค่ะ แล้วพอเสร็จจากนั้นแล้วในช่วงก้นเนี่ยเป็นช่วงที่ย้วยไปแล้วค่ะ แล้วตัวเขาเล็กมากๆ มินก็เลือกที่จะใช้โต๊ะช่วยค่ะ ช่วยรีดเลย ใช้โต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อนี่แหละค่ะ ช่วยรีดค่ะ สอดลงไปที่กางเกงยีนนั่นเอง แล้วก็รีดเลยค่ะ เห็นไหม ช่วงไหนที่มันย้วยเราดึงให้ตึงค่ะ แล้วก็รีดไปเลยค่ะ หลายคนมีกางเกงยีนย้วยหลายคนนะคะ ทีนี้พอย้วยไปแล้วทุกคนก็จะยังเสียดายอยู่ ก็ต้องเก็บเอาไว้อะค่ะ นี่ และทีนี้ในส่วนที่เป็นด้านหน้าเห็นไหมคะ ที่เป็นด้านหน้าเนี่ยเราก็รีดแบบนี้แล้วเราก็จับกระเป๋าหลบแล้วก็รีดเลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มารีดในช่วงที่เป็นหน้าขาค่ะ ในส่วนที่มันย้วยนะคะ เราใช้มือเนี่ยค่อยๆแหวกค่ะ แหวกแล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยให้เขาตึงเอาไว้ค่ะ แล้วก็รีดค่ะ เห็นไหมคะ รีดแบบนี้เลย หลายคนเนี่ยจะรีดยากมาก บ่นกับมินเยอะมากเลยค่ะว่ากางเกงยีนน่ะจะรีดยังไงดี โดยเฉพาะกางเกงยีนที่มันย้วยไปแล้ว แต่เขาก็อยากจะเก็บเอาไว้อะค่ะ นี่ในช่วงหัวเข่านี่เห็นไหมคะ ก็ใช้วิธีการขยับทีละท่อนค่ะ จับในส่วนของผ้าให้ตึงก่อน แล้วค่อยรีดทีหลังค่ะ ถ้าทำแบบนี้ผ้าเราก็จะเรียบทุกอนูค่ะ ต่อให้กางเกงยีนตัวนี้ย้วยแค่ไหนเนี่ย เราก็สามารถรีดได้ค่ะ แล้วก็มารีดด้านนอกเหมือนกันค่ะ การรีดด้านนอกก็เช่นเดียวกัน เริ่มรีดจากส่วนที่เล็กที่สุดนั่นเองค่ะ ก็คือส่วนเอว ทีนี้อย่าลืมนะคะว่ากางเกงยีนตัวนี้เป็นสีดำค่ะ เราจะต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าบางๆค่ะ ปิดทับไปก่อนเพื่อลดการเตารีดเนี่ยกัดกินสีของ กางเกงนั่นเองค่ะ รีดแบบนี้เลย อันนี้เป็นกางเกงยีน เป็นกางเกงยีนยืดนะคะ ซึ่งมีอยู่หลายครั้งเหมือนกันที่มินเอาโยนลงเครื่องไป มันก็เลยย้วยค่ะ แต่ก็ไม่อยากจะทิ้งค่ะ ก็เลยเก็บเอาไว้ แต่ว่าก็จะรีดทุกครั้งที่ใส่ค่ะ นี่ ให้ทำแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาเก็บช่วงซิปด้านหน้า เพราะว่าเราก็ต้องรีดให้มันเนียบด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวซิปมันจะเปิดค่ะ แต่ เราก็ใช้โต๊ะนี่แหละค่ะ ใส่เข้าไป เสริมเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รีดกดทับในช่วงซิป ช่วงซิปเนี่ยมันจะได้ไม่เปิดขึ้นมาค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้มินน่ะมองว่ากางเกงตัวนี้ตะเข็บเนี่ยมันไม่เนียบ ฉะนั้นมินก็มาจับตะเข็บก่อนเพื่อที่จะให้ตะเข็บด้านข้างเนี่ยเขาลงด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่ามันย้วยไงคะ เราจะต้องเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยเวลาสวมใส่เนี่ยมันจะได้ตะเข็บจะได้แนบไปกับตัวค่ะ ใส่แบบนี้นี่เห็นไหมรีดจากด้านในคล้ายๆกับการรีดกางเกงสแล็กเลยค่ะ ปล่อยสะโพกลงมาที่หัวโต๊ะเลยค่ะให้กางเกงช่วงสะโพกเนี่ยหล่นลงไปเลย จะได้รีดง่ายๆค่ะ ถ้ารีดแบบนี้ตะเข็บของกางเกงยีนเนี่ยก็จะเนี้ยบไปด้วยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ส่วนไหนเราก็ใช้ผ้าส่วนไหนที่เรารีดเนี่ยเราก็ใช้ผ้าปิดไปเพราะว่าอันนี้มันเป็นด้านนอกแล้วและที่สำคัญมันเป็นกางเกงยีนมันเป็นกางเกงยีนที่ สีดำด้วยไงคะกางเกงยีนสีดำหรือว่ากางเกงยีนที่สีเข้มๆเนี่ยรีดด้านในด้วยถ้าใครอยากจะเอาออกมารีดด้านนอกด้วยอยากจะให้มันเนียบทั้งด้านนอกด้านในก็คือใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดซะเพื่อที่จะช่วยลดให้เตารีดเนี่ยไม่มากินสีของกางเกงของเรานั่นเองกางเกงของเราจะได้สีเข้มสีดำที่ยังคงความเข้มอยู่มันจะได้เก่าช้าลงนั่นเองค่ะ นี่ในส่วนที่ย้วยนะคะให้ใช้มือแหวกแบบนี้เลยค่ะแล้วเวลาใช้เตารีดรีดเราก็ไม่ต้องไปรีดจนถึงขอบตะเข็บแล้วค่ะเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่เรารีดตะเข็บไปเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ๆลองไปทำดูนะคะกางเกงยีนที่ย้วยแล้วก็สามารถรีดได้ค่ะลองไปทำดูค่ะรีดง่ายค่ะ